ดิฉันนี้มาจากจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดขอนแก่นค่ะโดยบอกนะคะว่าเดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อที่จะมาจับจองพื้นที่ที่เพื่อที่จะใกล้แกนนำให้มากที่สุดนะคะหลายคนค่ะเดินทางตั้งใจมาเพื่อที่จะร่วมงานเพื่อเป็นการรำลึกห้าปีการทำรัฐประหารเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเองค่ะโดยการจัดงานในครั้งนี้ของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะคะได้ใช้บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยเต็มเวทีค่ะเพื่อที่จะรำลึกถึงเหตุการณ์รัฐประหารในประเทศไทยเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะโดยมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเป็นหัวหน้าคณะโค่นล้มรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะซึ่งถือเป็นการก่อรัฐประหารครั้งแรกในรอบสิบห้าปีค่ะโดยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของการเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะโดยกำหนดการบนเวทีคร่าวๆนะคะจะเริ่มกันตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาไปสิ้นสุดที่เวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กันยายนซึ่งก็เป็นวันกำหนดครบรอบ ห้า ปีการทำรัฐประหารพอดีนะคะโดยมีพิธีกรที่ขึ้นไปจัดการลำดับเหตุการณ์ต่างๆบนเวทีประกอบไปด้วยคุณรังสีเสรีชัยนะคะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะจะเป็นการแสดงดนตรีของศิลปินกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะนำโดยคุณวิสาคันทัพคุณไพจิตรอักษรนรงค์และเวลาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาจะมีแกนนำคนสำคัญของกลุ่มคนเสื้อแดงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นเวทีปราศัยกับมวลชนค่ะอาทินายวีรการมุสิกพงศ์นะคะนายจตุพรพรหมพันธ์อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์แปะบางสนานวันชนะเกิดดีเจ๋งดอกจิกหรือว่ารวมไปถึงคุณวรชัยเหมะนะคะแล้วก็คุณลัมโบอีสานหรือว่าคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นั่นเองค่ะรวมไปถึงดรประแสงมงคลสิริและปิดท้ายกันที่ขวัญใจของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะคุณณัฐวุฒิสายเกลือนั่นเองค่ะโดยบริเวณโดยรอบนะคะก็จะมีการพับนกกระเรียนค่ะบริเวณเวทีที่ใช้นั่นก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะเป็นนกกระเรียนจำนวน เก้าสิบสาม ตัวด้วยกันเพื่อเป็นตัวแทนแล้วก็สัญลักษณ์ของการสูญเสียมวลชนคนเสื้อแดงในเหตุการณ์เมื่อเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองค่ะส่วนการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเป็นการประสานระหว่างกองบัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งและหกจำนวนสี่กองร้อยเข้าดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมนะคะรวมไปถึงกองบังคับการตำรวจจราจรกลางจำนวนห้าสิบนายค่ะที่มาคอยจัดการเรื่องของรถลาบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ทางด้านของพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการประสานมายังแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงในเรื่องของถ้อยคำแล้วก็คำพูดของแกนนำที่จะใช้ปราศัยในเวทีนะคะโดยห้ามใช้คำพูดที่เป็นการยั่วยุปลุกปั่นและเป็นคำพูดที่อาจจะเป็นการหมิ่นเบื้องสูงหรือว่าหมิ่นสถาบันนั่นเองค่ะส่วนในเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะได้มีการประสานมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกันค่ะโดยได้แจ้งให้ที่บริเวณเวทีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงได้ทราบนะคะว่าที่บริเวณลานคนเมืองนั้นจะมีการจัดกิจกรรมถ่ายวิดีโอของนิชคุณนะคะซึ่งเป็นศิลปินไทยที่ไปโด่งดังที่เกาหลีแล้วก็จะมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับ วี ไอ พี มาร่วมถ่ายทอดวิดีโอกันด้วยซึ่งระบบเสียงนั้นอาจจะมีการรบกวนกันจึงได้มีการแจ้งให้แกนนำได้รับทราบกันนั่นเองค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะคะในช่วงเที่ยงวันนี้ของการเดินทางมาร่วมชุมนุมกันของกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่นายจตุพรพรหมพันธ์ได้รับการปลดปล่อยอิสรภาพชั่วคราวที่จะได้มีการขึ้นเวทีปราศัยกับมวลชนคนเสื้อแดงแล้วก็จะมีการรอลุ้นกันด้วยค่ะคุณเกษริคุณชุติมาคะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้อยู่ที่ประเทศกัมพูชานั้นจะมีการโฟนอินเข้ามาพูดคุยกับกลุ่มคนเสื้อแดงหรือไม่นั่นเองค่ะ